สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณมากๆครับที่แวะเข้ามาชม ทางช่องของกิตติพยากรณ์ช่องนี้นะครับวันนี้ผมอาจารย์กิติจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีพฤษภนะครับผู้ใดที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับชาวราศีพฤษภทุกคนหรือใครที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภก็เข้ามาดูมาชมได้เช่นเดียวกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะดูดวงกับผมโดยตรงนะครับก็สามารถจะปรึกษา ดูดวงกับผมทางโทรศัพท์ทางออนไลน์กันได้นะไปดูรายละเอียดใต้คลิปนี้กันนะครับใครที่จะติดต่อผมแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้เสร็จก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับเรามาดูดวงให้กับ ชาวราศีพฤษภครับ นะว่าความรักของเขาคนที่โสดสนิทกับคนที่โสดมานานเนี่ยในเดือนกรกฎาคมจะมีโอกาสได้เจอคนรักถูกใจหรือไม่นะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ขอไพ่ ช่วยทำนายดวงชะตาคนที่เกิดราศีพฤษภด้วยว่า เดือนกรกฎาคมนี้คนที่โสดสนิทหรือคนเพิ่งโสดมาเนี่ยจะมีโอกาสสานสัมพันธ์รักใหม่กับเขาไหมนะครับมาดูกันเลยนะครับ ขออนุญาตตัดไพ่เลือกไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ แล้วก็ใบที่ห้านะครับ ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภ ดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับใบที่หนึ่งได้สิบเหรียญนะครับใบที่สองได้ The Love ใบที่สามได้ Page of Cup ใบที่สี่ ได้ เจ็ดเหรียญนะครับแล้วก็ใบที่ห้าได้ The Star นะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ชาวราศีพฤษภผู้ที่โสดสนิทหรือผู้ที่เพิ่งโสดนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณก็อาจจะแบบที่ผ่านมาหรืออะไรก็แต่คุณอาจจะเจอใครที่แบบ รู้สึกดีนะครับโอ้โหรู้สึกดีแต่ยังไม่เปิดเผยอ่ะก็ก็อาจจะพูดคุยกันมาบ้างแล้วล่ะนะก็ตอนนี้ก็รู้สึกจะมีโอกาสได้เจอกัน นะมีโอกาสได้พูดคุยกันได้ สนิทกันมากขึ้นนะครับนะมีความเข้าใจรู้สึกดีต่อกันก็สามารถที่จะเกิดเป็นความรักได้นะในช่วงของกรกฎานี้ที่ผ่านๆมาอาจจะคบๆกันมาแบบไม่ได้เปิดเผยหรือว่าเป็นทางการอะไรนะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าความใกล้ชิดมันมันอดใจไม่ไหวอ่ะมันก็อาจจะเริ่มเปิดเผยขึ้นมานะครับ สำหรับคนที่โสดสนิทมานะครับนะพอพอพอมาเข้าเดือนนี้ความรักที่คุณคบคบหากันมาหรือพูดพูดคุยคุยกันแต่ไม่ได้แบบลึกซึ้งอะไรอ่ะมันก็จะเริ่มชัดเจนในเดือนนี้นะครับอ่าเขาเขาก็เป็นคนที่แบบ เดี๋ยวเขาเรียกว่าเป็นถ้าเป็นผู้ชายนะ ผู้ชายชาวราศีพฤษภเนี่ยก็อาจจะเจอคนที่แบบ ผู้หญิงตัวเล็กๆไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ แล้วก็พูดจาดี โปรไฟล์ดีฐานะก็ดีด้วยอีกโอ้ยดีทุกอย่างเลยนะ การการเรียนการศึกษาก็ดีหรือถ้าไม่เจอกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนที่รู้สึกดีนะครับ ถ้าเกิดโปรไฟล์ไม่ดีหรือไม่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 ได้เหมือนที่ผมพูดไปสักครู่เนี่ยก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเรารู้สึกเอ๊ะทำไมรู้สึกแบบอยากอยู่กับเขาอยากใกล้ชิดกับเขารู้สึกมันคุยกับเขาแล้วมันมีความสุขอะไรประมาณนั้นนะครับนะนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับตอนนี้คุณอาจจะสานสัมพันธ์ไปถึง ถึงขั้นแบบว่า ถูกอกถูกใจกัน นะถูกอกถูกใจกันแล้วก็ มีความคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันอะไรประมาณนั้น ในเดือนนี้คุณก็ จะมีโอกาสได้พิจารณา เราจะสละโสดหรือยังคนนี้ใช่หรือไม่คุณจะเริ่มคิดแล้วนะเออเพราะว่าหัวใจของคุณลึกๆก็รู้สึกดีกับเขาแล้วล่ะแต่ตอนนี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะว่าจะสละโสดหรือเปล่าตอนนี้คุณกำลังมองถึงอนาคตเลยนะว่า เฮ้ยคนนี้เราอยากได้เป็นแฟนแล้วอยู่กันแบบ เป็นสามีภรรยากันตลอดชีวิตอะไรประมาณนั้นก็เริ่มคิดในเดือนนี้แหละเพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ นะ คนที่โสดสนิท หรือคนที่เพิ่งโสดเนี่ย ก็มีโอกาสสานสัมพันธ์ความรักใหม่ๆเกิดขึ้นจะมีคนรู้จักรู้ใจเข้ามานะครับแล้วก็ แต่คุณก็ยังพูดง่ายๆว่ายัง เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนถามตัวเองนะว่าคนนี้ใช่แล้วยัง หรือดีแล้วยังมันพร้อมหรือยังนะ คุณก็คุณและอย่างหนึ่งคุณก็ยังคล้ายๆว่าเหมือนกับว่าเขาก็มีฐานะพอสมควรแหละคุณก็อาจจะมีการตกลงปรงใจกันว่าเออเราจะคบกันเป็นแฟนนะแล้วคุณก็จะวางแผนกับเขาสองคนว่าเราจะสร้างอนาคตด้วยกันโดยการที่ตัวคุณเนี่ยก็จะทำงานเก็บเงินหรือหาอาชีพอะไรก็แล้วแต่เพื่อมาเป็นสินสอดหรือเพื่อการดำรงชีวิตในอนาคตข้างหน้าอ่าคือเรียกว่าพูดคุยและตกลงกันให้สัญญากันไว้ในเดือนนี้ คนที่ยังไม่มีมีโอกาสเจอแน่นอน คนที่เพิ่งโสดอ่าเขาเรียกว่าเพิ่งโสดหมาดๆนะครับก็จะเจอรักใหม่ที่ดีแล้วก็สามารถที่สานสัมพันธ์เป็นความรัก ที่ดีต่อกันเป็นเนื้อคู่กันได้เลยนะครับสำหรับเดือนนี้ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับคุณก็ไม่ค่อยได้เจอโอกาสอย่างนี้มานานเพราะว่าที่ผ่านมาก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายกันมานะครับมาเดือนนี้แหละมันรู้สึกเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับก็ดีใจด้วยนะสำหรับบางคนที่อาจจะแบบอุ๊ยอาจารย์ผมเห็นเจอหรืออะไรเลยถ้าใครไม่เจอนะโสดสนิทไม่เจอก็จะอิ่มเอมเปรมปรีกับเรื่องของฐานะการเงิน อ่าคุณจะได้เงินก้อนแทน นะพูดง่ายๆว่าถึงโสดแต่ก็มีเงินใช้สบายๆอะไรประมาณนั้น นะถ้าเกิดคุณไม่เจอใครนะที่ถูกใจนะครับบางมันก็มีบางคนแหละมันก็มีบางเปอร์เซ็นต์แหละที่อาจแบบก็ไม่เจออย่างที่พูดเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่เจอก็อยู่อย่างสบายก็แล้วกันนะในเรื่องฐานะการงานการเงินโอ้อยู่อย่างสบายเลยถ้าเกิดคุณแบบไม่ไม่คิดจะมีคู่นะแต่ถ้ามีคู่ก็ก็มีความสุข อีกนะฮะก็เป็นรักที่ดีรักที่แบบ สามารถที่ไปกันได้แล้วก็ ที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะสานสัมพันธ์จนไปถึงเป็นสามีภรรยาในอนาคตก็ได้เลยนะครับอ่าแต่ก็ ถือว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าดีมากเลยครับเดือนนี้ของเดือนกรกฎาคมอ่ะก็ผ่านไปนะครับสำหรับคนที่โสด เดี๋ยวมาดูดวงของคนที่ มีคู่ชีวิตกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภ ขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงชะตาคนที่มีคู่ของชาวราศีพฤษภหน่อยว่าดวงชะตาของเขา ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ที่ คบหากับคนนี้อยู่หรือคนที่คบหากันมาอยู่แล้วเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรกันไหม มีแง่มีงอนกันหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นครับก็ขอให้ไพ่ช่วยทำนายตามความเป็นจริงด้วยเถอะสาธุมาดูกันนะครับ ขอเลือกไพ่แป๊บหนึ่งใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หนึ่งได้ เก้าเหรียญนะครับใบที่สองได้ เก้าดาบโอ้โหมีเก้าเหรียญเก้าดาบด้วยเหรอ <laughs> อ้าว ชาวราศีพฤษภที่มีคู่อยู่หรือคนที่กำลังคบหากันอยู่นั้นสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ ตัวตนของเจ้าชะตาเลยนะครับ ก็ยังแบบ ก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะ หรืออาจจะมีเวลาให้กันน้อยก็เป็นไปได้ นะ ก็คือความสัมพันธ์ก็อย่าไปเรื่อยๆเฉยๆอืดๆนะบางคนอาจจะคบหากันมานานก็อาจจะด้วยเรื่องของหน้าที่การงานก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันก็อยู่อย่างเหงาๆอะไรเงี้ยนะหรือมีก็คุยๆไปงั้นแหละก็ยังไม่แบบ เต็มร้อยอะไรเลยนะครับก็ยังไม่ ยังแบบอ่าไม่ไม่แบบว่าจะสรุปว่าจะตกลงจะเป็นแฟนหรืออะไรยังไงก็ยังไม่ชัดเจนนะครับอ่านะก็บางคนก็อาจจะชัดเจนแล้วแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างมีภาระทำงาน นะคุณก็รู้สึกเหงาๆเหมือนเดิมมีก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณนั้น นะสถานการณ์หลายๆอย่างก็ทำให้คุณคิดมาก โดยเฉพาะบางคนที่คบหากันแล้วแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนี่ย นะอาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นบางคนก็ทำงานต่างประเทศก็ยังกลับมาไม่ได้ติดต่อกันยากอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เครียดคิดปวดหัวหรือบางคนก็ นะอยากจะ อยากจะเขาเรียกว่าหาแฟนต่างชาติอ่ะนะอยากยกฐานะตัวเองนะอยู่มานานแล้วโหคนไทยก็ นะมันก็ไม่ค่อยก็ดูแล้วไม่เห็นจะมีใครที่จะชอบเรา มันไม่มีดีนักก็หาคนต่างชาติไปเลยดีกว่านะก็คิดอยู่เหมือนกันนะก็อยากก็อยากจะยกฐานะตัวเองด้วยแล้วก็อยากจะได้ชาวเป็นแฟนชาวต่างชาติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่คบหากันอยู่หรือดูใจกันอยู่เนี่ยก็ยังแบบไปเรื่อยๆนะก็ยังไม่แบบมีอะไรมากมายในเดือนของกรกฎาคมนี้บางคนก็อาจจะ คบหากับชาวต่างชาติอยู่ นะก็คิดเหมือนกันเอ๊ะเขาจะหลอกเราไหมเขาจะมาจริงอย่างที่เขาว่าไหมอะไรก็คิดไปต่างๆนานาก็มีหลายเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะครับ หรือบางทีบางคนก็รอเงินจากแฟนชาวต่างชาตินะที่เขาบอกจะส่งมาให้ส่งมาให้ก็ยังไม่เห็นมาอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็รอกันต่อไปนะครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือคบหากันอยู่เนี่ย ที่อย่างผมบอกนะเมื่อสักครู่ก็คือ ข้อที่หนึ่งคือคบกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่หรือชาวต่างชาติ นะครับทุกวันนี้คบหาไปทางแบบติดต่อทางโซเชียลเอาอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ได้แบบ มีอะไรมากมายไม่ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับนะก็คุยไปคุยไปเรื่อยๆตัวคุณก็มีปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการเงินด้วยนะครับที่จะต้องหามาใช้มาอะไรนะครับ ก็อาจจะคุยกันว่าจะช่วยเหลือกันยังไงแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจน แล้วก็ ไพ่ที่เกิดขึ้น คุณบางคนก็อาจจะ สานสัมพันธ์คบไปคบมาก็รู้สึกเอ๊ะมันเราน่าจะเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ตอนแรกก็คบเป็นแฟนละคุยไปคุยมาแล้วก็รู้สึกว่าเรา มันน่าจะเป็นแค่เพื่อนนะอะไรอย่างนี้ก็ก็เป็นไปได้อีกเพราะว่าด้วยเหตุจาก ไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยเหตุเกิดจากอยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรืออาจจะเป็นด้วยของโควิดด้วยแหละอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอะไรก็ไม่สะดวกจะจะติดต่อกันเท่าไหร่นะก็เลยแบบว่าเอองั้นก็ในตอนนี้ก็เราก็คบเป็นเพื่อนๆไปก่อนก็อย่าเพิ่งไปอะไรแล้วกันนะอะไรประมาณนี้ นะ เออบางทีคบกันไปคบกันมาก็คุยไปคุยมา มันไม่น่าจะเป็นแฟนอ่ะน่าจะเป็นเพื่อนประมาณนี้อะไรเงี้ยก็บอกกันไปนะครับสำหรับคนที่มีคู่นะของชาวราศีพฤษภเนี่ยคบไปคบมาก็เลยไปไปไปมามาก็เลยเออเป็นเพื่อนดีกว่า หรือบางคนคบกับชาวต่างชาติเนี่ยก็รับปากกันไว้ว่าเขาจะเขาบอกว่าจะช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้นะเขาก็ยังไม่ติดต่อมาก็ยังไม่ช่วยก็ทำให้เครียดเข้าไปอีกอะไรประมาณนั้น หรือถ้าเป็นคนไทยด้วยกันก็อยู่ต่างที่นะต่างคนต่างมีภาระต้องไปเคลียร์ภาระของตัวเองก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกันก็เลยกลายเป็นมีเหมือนไม่มีหรือเอาไปเอามาก็กลายเป็นเหมือนแบบ เหมือนเพื่อนหรือเป็นที่ปรึกษากันไปซะอย่างนั้น <laughs> เขาเรียกว่าแฟนกลายพันธุ์กลายเป็นเพื่อนแทนอย่างนั้นนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับก่อนจะจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาจะได้ไม่พลาดกันนะครับและใครที่อยากจะดูดวงกับผมอย่าลืมไปดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับเราดูทางออนไลน์กันได้ไปดูรายละเอียดว่าจะดูกันแบบไหนยังไงก็ ไปเปิดดูใต้คลิปกันเลยนะครับมีรายละเอียดเรียบร้อยสำหรับวันนี้ผมขอให้ทุกท่านชาวราศีพฤษภทุกคนนะครับขอให้ประสบความสำเร็จผ่านพ้นวิกฤตของโควิดนี้ไปได้และในเรื่องของความรักก็ถ้ายังไม่ถูกใจยังไม่ใช่ก็รอไปก่อนก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้อาจารย์กิติขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม